วันนี้นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเนี่ยนึกน้อมถึง ลูกโลกเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
กลั่นโลกนี้ให้เป็นโลกแก้วโลกเพชรโลกใสโลกสว่างแล้วก็จะได้ทำให้เกิดแต่สันติสุข
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นสันติสุขภายในของเราแล้วก็แผ่ขยายมาเป็นสันติภาพภายนอกนะครับเช่นเดียวกับเรื่องราวที่จากนี้ไปทุกท่านจะได้ติดตามรับชมนะครับเป็นดินแดนสถานที่ของผู้รักในการปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะ
มาแสวงหาหนทางในการสร้างสันติภาพโลกที่เกิดขึ้นจากสันติสุขภายในตั้งแต่มีการสถาปนาสร้างสถานที่แห่งนี้มานะครับยาวนานกว่า สิบสี่ ปีเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
อืม
เป็นสถานที่ที่ได้กระทำภารกิจในการสร้างสันติภาพโดยเริ่มต้นจากสันติสุขภายในมาตลอดต่อเนื่องนั่นก็คือวัดพระธรรมกาย วัดพระธรรมกายเกาลูนนะฮะ
เกาลูน
ค่ะ
แล้วก็ในวาระนี้เนี่ยมีการสมโภชนะครับครบรอบ สิบสี่ ปีนะครับวัดพระธรรมกายเกาลูนเกาแก้วเกาลูนบุญอนันต์นะครับซึ่งจัดขึ้นไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาไปติดตามอนุโมทนาบุญกันครับ
บุคคลผู้ไม่ประมาท ย่อมหาเหตุแห่งการสร้างบุญ เฉกเช่นเดียวกับพี่น้องนักสร้างบารมีที่เมืองฮ่องกง เมื่อถึงวาระแห่งมงคลสมัย ครบ สิบสี่ ปีของวัดพระธรรมกายเกาลูน ก็ได้ปรารภเหตุนี้ ในการสร้างบุญใหญ่ เติมบุญเติมบารมี และตอกย้ำผังแห่งการดำเนินรอยตามมหาปูชนียาจารย์ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้ไปสู่ดวงใจของมวลมนุษยชาติ ทานบารมีในเช้าของวันแห่งมหาปีติ ได้เริ่มขึ้นด้วยการตักบาตรพระภิกษุผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ นอกจากจะได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายเกาลูน นำโดยพระมหาสุชวิทย์ ฐิตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเกาลูนแล้ว ยังได้รับความเมตตาจากพระมหาเถระ พระเถรานุเถระจากประเทศไทย เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญอีกด้วย หัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาคือ การปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน อันจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกให้กับพุทธศาสนิกชนทุกท่าน อีกทั้งการปฏิบัติธรรมนั้น ยังเป็นการเตรียมความพร้อมของใจ เพื่อให้การสั่งสมบุญกุศลของทุกท่านนั้น ได้บุญอย่างเต็มเปี่ยม ความสุขที่แท้จริงนั้น เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนแสวงหา แม้จะต่างภาษา ต่างเผ่าพันธุ์ ทุกชีวิตก็ล้วนต้องการความสุขและความสำเร็จในชีวิต เช่นเดียวกับชาวเมืองฮ่องกงหลายๆท่าน ที่เข้าใจในเรื่องของการสร้างบุญกุศล และได้มาสั่งสมบุญในวาระโอกาสนี้ด้วย เมื่อใจของทุกท่านบริสุทธิ์ผ่องใส จากการทำใจหยุดใจนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดีแล้ว ก็ถึงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกท่านจะได้เชื่อมสายบุญสายสมบัติ กับพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ยอดมหาปูชนียาจารย์ ด้วยการอัญเชิญองค์ท่าน ผ่านจากมือไปสู่ดวงใจ ให้ท่านได้หลอมรวมดวงใจของเหล่าศิษยานุศิษย์ให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับท่าน ให้ทุกท่านมีใจมุ่งตรงต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย และนำความสุขความสำเร็จมาสู่ลูกศิษย์หลานศิษย์ทุกคนที่ได้มาระลึกนึกถึง และน้อมบูชาธรรมท่านในวันนี้ จากนั้นพี่น้องนักสร้างบารมีทั้งชาวไทยและชาวฮ่องกง ได้ร่วมกันสร้างมหาทานบารมี ด้วยการถวายกองบุญผ้าไตรจีวร เพื่อพระภิกษุสามเณรทั่วโลก ถวายกองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนา กองบุญการศึกษาเพื่อศึกษาพระบาลี และลำดับสุดท้ายได้กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ตั้งแต่ตอนเช้าปลื้มมากปิติมากได้ตักบาตรพระปทเก้าเห็นภาพที่สวยงามหนึ่งปีมีครั้งเดียวที่ท่านเมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้ญาติโยม ตอนเช้าก็ได้มีพิธีตักบาตร ตอนสายก็ได้ปฏิบัติธรรมพร้อมกัน ได้ถวายทาน ได้ฟังธรรมะจากหลวงพี่ เข้าพรรษาปีนี้อยากชวนผู้มีบุญทุกท่านขึ้นมา เอ่อนั่งสมาธิพักผ่อน ทำงานเราก็เหนื่อยเราก็พักผ่อนให้แก่ร่างกายของเราด้วย
誒今日好開心啦，能夠參加呢個誒九龍法身寺十四週年嘅法會，咁就覺得誒非常之法喜，同埋誒覺得呢個機會係之十分難得嘅。
啊，今日我可以參加啦，啊，好榮幸。喺香港起法身九龍法身寺啦，所有誒法身寺啦都好重要。
กระแสใจที่ใสบริสุทธิ์ที่เปี่ยมไปด้วยบุญญกิริยาวัตถุ ทั้งการทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนาของผู้มีบุญทุกท่าน ที่มาร่วมงานในวันนี้ ได้เป็นทางมาแห่งบุญกุศล ที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันเก็บเกี่ยวบุญอย่างต่อเนื่อง กับพิธีสมโภช สิบสี่ ปี วัดพระธรรมกายเกาลูน แก้วเกาลูน บุญอนันต์ และพิธีมุทิตาปริญญาธรรมเก้าประโยค โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชิระปัญญาจารย์ เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร หัวหน้าพระธรรมทูตสายที่แปด เมตตามาเป็นประธานสงฆ์ ริ้วขบวนเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจ ของมหาปริญญาผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้ารูป ที่สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางสาธุชนที่ร่วมอนุโมทนา และถวายมุทิตาจิตแด่ท่านในวาระสำคัญครั้งนี้
นี่คือยอดนักศึกษาภาษาบาลี นี่คือวีรบุรุษกองทัพธรรม ช่างสง่างาม องอาจฉลาดล้ำสมเป็น
พิธีเจริญพระพุทธมนต์ สมโภช สิบสี่ ปี วัดพระธรรมกายเกาลูน แก้วเกาลูนบุญอนันต์ เนื่องในวาระแห่งมหามงคล ครบรอบ สิบสี่ ปี วัดพระธรรมกายเกาลูน ที่เต็มไปด้วยความสงบ ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีบุญทุกท่าน ล้วนปีติใจกับวาระแห่งความสำเร็จในครั้งนี้ ที่ได้เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง
เป็นสักขีพยานของสัจจาธิฐาน ก็คือความตั้งใจจริง นั่นก็คือ วัดพระธรรมกายเกาลูนนี้ตามประวัติ ที่ได้รายงานมาก็บอกว่า เริ่มต้นด้วยความยากลำบาก เปลี่ยนสถานที่หลายครั้งหลายหน แต่ว่า ทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่นี่ ต่างก็ได้มีความตั้งใจมีวิริยะอุตสาหะ ไม่ทอดทิ้งเรื่องบุญเรื่องกุศล ตั้งใจจริงเป็นสัจจะ เป็นความจริง เป็นความตั้งใจเป็นบารมีธรรมสูงส่ง ในพระพุทธศาสนา เพราะว่าการทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ได้ทำที่ปฏิบัติ จะสำเร็จลุล่วงได้ก็เพราะอาศัยสัจจาธิฐาน ก็คือความตั้งใจจริง เมื่อตั้งใจจริง มีปัญหามีอุปสรรคอะไร ก็จะมุมานะ ภาคเพียรพยายาม ให้หลุดรอดพ้นปัญหาอันนั้น เหมือนกับวัดพระธรรมกาย เกาลูนนี้สิบสี่ปี ที่ได้ดิ้นรน ได้ขวนขวาย วิริยะอุตสาหะ ภาคเพียรพยายาม ก่อตั้งสร้างเสริม แล้วก็ทำนุบำรุงอุปถัมภ์กันมา ด้วยความยากด้วยความลำบาก จนกระทั่งได้เจริญ ก้าวหน้ามาจนถึง ในยุค ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้
ตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปี ปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งมหาปิติอีกปีหนึ่ง ที่พวกเราได้สั่งสมมหาสังฆทาน เหล่าคณะสงฆ์พระเถรานุเถระพระมหาเถระผู้ใหญ่ ก็เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญให้กับ เหล่ากัลยาณมิตรนะที่เมืองฮ่องกง โดยเฉพาะแก้วเกาลูนบุญอนันต์ และในการนี้เองทางแก้วเกาลูนก็ได้ต้อนรับหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ ท่านก็ได้เมตตามาเป็นองค์ประธาน ให้แก่เหล่าศิษยานุศิษย์ และก็เหล่าญาติธรรมทั้งหลาย ก็เป็นที่ปราบปลาปลื้มปิติยินดีใจเป็นอย่างยิ่ง และเหตุการณ์นี้เองที่หลวงพี่มีความตั้งใจในการที่จะจัดงานบุญตรงนี้ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ ได้เห็นถึงความสำคัญในวงการศึกษา พระบาลี วงการศึกษาในพระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญ เพราะทุกครั้งที่เรามหาปริญญาทั้งหลายสอบได้ ก็มีความหวังว่าเออความสำเร็จแห่งความพยายาม แล้วได้รับการสนับสนุนจากญาติโยมที่อยู่ต่างประเทศ ก็ยังเห็นคุณค่าของการศึกษาพระบาลี เห็นคุณค่าของความสำเร็จในครั้งนี้ มันก็จึงเกิดเป็นกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้น กฐินประจำปี พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ที่เกาลูนนะก็จะมีการทอดกฐินในวันที่ ยี่สิบ ตุลา นะครับ ยี่สิบ ตุลาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ออกพรรษา สาม วันนะ เราก็มาทอดกฐินกันที่แก้วเกาลูน ถ้าหากญาติโยมท่านใดนะที่ไม่ติดขัดอะไร อยากปรารถนาจะร่วมบุญสั่งสมบุญในต่างแดน ก็ขอเชิญพวกเรามาสั่งสมบุญมาร่วมบุญกฐินที่แก้วเกาลูนกันนะ
พี่รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้มายังสถานที่แห่งนี้ เห็นแล้วเกิดความปลื้มปิติใจ โดยเฉพาะว่าที่วัดโดยเฉพาะท่านเจ้าวาดวัดธรรมกายเกาลูนหลวงพี่สุชวิทย์ท่านมีวิสัยทัศน์ที่ดีมาก เพราะว่าท่านเอาเหตุปัจจัยหลาย ๆ อย่างเอามาเพื่อเป็นในการสั่งสมบุญให้โยมได้มีกิจกรรมในการสั่งสมบุญ แล้วก็เป็นการฉลองที่วัดธรรมกายเกาลูนด้วย เห็นแล้วปลื้มปิติ เพราะว่าการที่สนับสนุนงานการเรียนประเรียนธรรมเก้าประโยค เอามาเป็นประเด็นที่จะยกย่อง ก็ถือว่าได้ช่วยกันสนับสนุนให้นักเรียนที่เรียนบาลีเนี่ยซึ่งก็ยากอยู่แล้ว จะสามารถที่จะให้ท่านมีกำลังใจ
สิบสี่ปีแห่งศรัทธาร่วมสร้างวัดวาด้วยใจเปี่ยมบุญไม่ยอด
วันนี้เราฉลองวัดพระธรรมกายเกาลูนแก้วเกาลูนบูรณันต์สิบสี่ ปีนะคะ เราปลื้มมากค่ะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็ท่านมาเมตตาเป็นเป็นท่านเมตตามาเป็นประธานสงฆ์ให้ดีใจมากค่ะปลื้มใจมากค่ะ แล้วเอ่อประเรียนธรรมเก้าประโยคมาเป็นเนื้อนาบุญให้ ปีนี้เป็นปีที่สองที่วัดพระธรรมกายเกาลูนแล้วแก้วเกาลูนบูรณันต์รู้สึกปลื้มมากค่ะ
เป็นบุญพิเศษค่ะ คือปีติมากนะคะ เห็นรู้สึกพระภิกษุนี่ที่ท่านบวชมาเนี่ยก็มากปลื้มพออยู่แล้ว พอท่านเห็นว่าปทเก้าเนี่ยโอ้โหกว่าท่านจะได้บรรลุเอ่ออเนกเอ่อบรรลุเป้าหมายเนี่ยนะมันก็ยาก ยิ่งเราได้มามุทิตาท่านหลายๆรูปอย่างเงี้ยทั้งเก่าทั้งใหม่รวมกันเนี่ยพลังพลังบุญนะคะมันเพิ่มไงนะพลังบุญเพิ่มปิติเบิกบานใจ
มีความปลาบปลื้มนะวันนี้ที่ฉลองวัดครบ สิบสี่ ปีที่เราสาธุชนชาวไทยฮ่องกงที่ได้ร่วมสร้างกันมานะคะ ก็มีความปลาบปลื้มมาก
今年咧就係九龍寺嘅十四週年，啊慶祝佢哋盛典。咁喺十四週年裏面咧，我哋大家嘅所有嘅善信都係一齊嚟護持，直至到今日。咁亦都希望所有嘅善信啦，都參與每一年嘅九龍寺慶祝嘅法會。
今日好開心，誒參加九龍法身寺十四週年同埋九級巴利文嘅誒慶典，
กว่า สิบสี่ ปีแล้ว ที่วัดพระธรรมกายเกาลูนได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ ที่จะทำตามมโนปณิธานและเป้าหมายการสร้างวัด ผ่านกิจกรรมงานบุญและความร่วมแรงร่วมใจ ของกัลยาณมิตรที่นี่ จนเกิดเป็นภาพของการสร้างบุญกุศลต่างๆเรื่อยมาโดยไม่ขาด ทุกการฝึกฝน ย่อมก่อให้เกิดความชำนาญ ทุกความวิริยะอุตสาหะ ย่อมก่อให้เกิดผลสำเร็จ และในทุกๆบุญกุศล ที่ทุกท่านร่วมกันสร้าง ย่อมปูทางไปสู่การสร้างบารมีที่สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป และด้วยเหตุแห่งการสั่งสมบุญ วาระครบรอบ สิบสี่ ปีของหมู่คณะวัดพระธรรมกายเกาลูนในครั้งนี้ ก็จะเติมเต็มเส้นทางการสร้างบารมีของทุกท่าน เพื่อติดตามมหาปูชนียาจารย์ จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม
ค่ะก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับวัดวัดพระธรรมกายเกาลูแล้วก็ผู้มีส่วนแห่งบุญทุกท่านด้วยนะคะ
สาธุครับ
สาธุค่ะ